สวัสดีครับ อ่า มาแล้วนะครับ Live Strategy แค่นี้เอง อี พี ที่ สิบหก ครับผม
หก
โอ้โห มาทุกวันจันทร์ตอน สามทุ่มครับ ผมตั้ง Growth Game นะครับ กับพี่รินจากไหนครับ
เป็นใน Strategy แค่นี้เองนี่
เฮ้ย โอ้โห เออ
พี่ไม่แน่ใจว่าหัวข้อวันนี้ของตังคืออะไรนะ อ๋อ
หน้าตาดี
หน้าตา มีชัยไปกว่า
มีชัยไปกว่าครึ่ง จริงหรือ
จริงเลย
เรื่องนี้ได้เปิดประเด็นโดยพี่ริน
ใช่
พี่ริน คือวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมเจอพี่ริน แล้วก็ถามพี่รินว่า พี่รินวันจันทร์นี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดี พี่รินก็บอกหน้าตาดีนี่แหละ
ใช่
มันมีผลจริงๆ หรือเปล่า
<chuckles>
แล้วเรามีกลยุทธ์ไหมถ้าเราหน้าตาไม่ดี
เออ
<chuckles>
ใช่ คือจริง ๆ อะ พี่เพิ่งสังเกตหลาย หลายเรื่อง เอาจริง ๆ เนี่ยในรอบตัวเราอะลองสังเกตก็ได้ มันจะมีหนังซีรีส์จีนอะที่เขาเข้ามา คือ คือนอกจากซีรีส์เกาหลีอะ มันยังมีซีรีส์จีนที่คนก็นิยมดูกันใช่ไหม
อา
ใน เอ่อ ฉ ฉียี่ หรืออะไรพวกอย่างเงี้ย มันจะมีแอปแบบที่ดูเหมือนมู เหมือนอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นของเกาหลีแต่มันเป็นซีรีส์จีน
ครับ
สังเกตเปล่าว่ามันจะมีความแบบคลั่งรัก เหมือนกับ อ่า มันจะมีพนักงานใน เอ่อ เหมือนหัวหน้างานเราชอบพนักงานนะ ใช่ไหม แล้วก็เหมือนหัวหน้าเป็นพระเอก
อาๆ
เอ่อ นางเอกก็จะเป็นพนักงานที่อยู่ในบริษัท อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ แล้วก็เหมือนกับตกหลุมรักกัน ในท้ายที่สุดก็คือผู้ชายก็จะทำทุกอย่างเพื่อจะอยู่ใกล้ชิดผู้หญิง อย่างเช่น พาผู้หญิงไปงานด้วยกัน กินข้าวกลางวันด้วยกัน หรืออะไรอย่างเงี้ย
อา
ออกแนวบังคับอะ เอาจริง ๆ มันเหมือนแนวบังคับ บังคับนิด ๆ เพื่อให้แบบผู้หญิงมาใกล้ชิดกับเขาให้ได้มากที่สุด ใช่เปล่า เรื่องราวอะมันดูเป็นโรแมนติก
อา
ใช่ไหม มันดูแบบเหมือนผู้ชายคอยให้ความช่วยเหลือ ให้เหมือนกับ ก เข้ามาใกล้ชิดเรา เข้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดการตกหลุมรักกันนู่นนี่นั่น คำถามที่พี่สงสัยอะ คือหัวหน้างานคนนั้นน่ะหน้าตาดี
อ้าว
ลองจินตนาการว่าหัวหน้างานน่ะเป็นผู้ชายวัยกลางคน
ต้องหล่อก่อน
ลงพุง หัวล้าน
มาเป็นขุนช้างเลยจะสนใจไหม เออ มาแบบขุนช้างขุนแผนอะขุนช้างมาเลย
คือเรื่องทั้งหมดที่ทำ เรื่องทั้งหมดที่เขาทำแบบเนี้ย ถ้าเกิดในออฟฟิศอะ คือ harassment
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย จริง จริง
ถูกเปล่า มันจะกลายเป็น harassment เลยนะ มันไม่ใช่เรื่องโรแมนติกนะ
หรือ หรือไอ้ที่แบบ
มันเป็นเรื่องน่ากลัว
จับนางเอกไปขังไว้แล้วมีตบ มีตบ แล้วสุดท้ายก็รักกัน แล้วก็โรแมนติก อย่างเงี้ย มันไม่ได้ <chuckles> มันไม่ได้ เออ นึกออก
คือคือ คือเธอทำอย่างงั้นได้ต่อเมื่อพระเอกหล่อ
ๆ หล่อ
แต่ถ้าจินตนาการว่าพระเอกไม่หล่อ แล้วทำอย่างงั้นน่ะ คือใช้ความรุนแรงแน่นอน มันไม่โรแมนติกแล้ว เนื้อเรื่องไม่มีวันโรแมนติก
<laughs>
คือคำถามมันก็เลยกลับมาว่า เออ มันมีความน่าสนใจในเรื่องเกี่ยวกับหน้าตาคนเราว่า ทำไมมันมีหลายครั้งที่เราจะเห็นคนที่เราอยู่ในข่าว หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพอเขาหน้าตาดีอะ มันจะเกิดคำถามที่ว่า เขาอาจจะไม่ใช่คนร้ายก็ได้นะ
อืม
อายกตัวอย่างลุงพล
หรือมีแฟนคลับอะไรบางอย่างขึ้นมาเฉยๆ
อา เหมือนคล้าย ๆลุงพล
เออ
อย่างเงี้ย
อา
เขาหน้าตาดี ใช่ไหม ถึงทำให้คนรู้สึกว่า
อา
เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ผิด
อา ๆ
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คนหน้าตาดีอะ
แบบฟัน ห ฟันหายไป สอง ซี่กลางเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ
อา แล้วเดินมาอย่างเงี้ย
สวย พุง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนก็จะแบบ เอ๊ะ เขาอาจจะเป็นคนร้าย อะ ยิ่งหน้าเขาไปโทนคนร้าย
อา
หรือเป็นผู้ร้ายที่อยู่ในหนังมากยิ่งขึ้นเท่าไรอะ สิ่งที่เขาทำมันคือ มันคือเป็นไปได้มากที่สุด ถูกเปล่า
พี่กำลังบอกว่าจริง ๆ แล้วภาพลักษณ์มีผลต่อความชื่นชอบของคน ต่อ impression ทำให้คนรู้สึกดี
ใช่แล้ว
แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น
ถูก อันเนี้ยมันคือสิ่งที่มันเรียกว่าสุดโต่งไปทางหนึ่ง ใช่ไหม ก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ถ้าคนคนนั้นหน้าตาดีอะ มันจะเกิดความ doubt ว่าเขาจะทำเรื่องนั้นจริงเหรอ อย่างคนหน้าตาดีแต่ทำเรื่องไม่ดีในออฟฟิศ อย่างเช่น อาจจะไป harassment เด็กที่อยู่ในออฟฟิศ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
นิดๆหน่อย
หลายคน
ๆ อา
อา หลายคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเขา harassment เพราะเขาหน้าตาดี เขาจะมาล่วงเกินเราทำไม
อา เขาจะมาทำอะไรทำไม
อาอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็จะเกิดความรู้สึกว่า doubt อีกว่า เอ๊ะ จริงหรือเปล่าวะ เขาจะทำอย่างนั้นกับเราเหรอ
อา
เขาหน้าตาดีนะ อย่างเงี้ย เขามี choice ให้เลือกในชีวิต เขาอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่ทำไมเขาต้องเลือก คือพี่ก็บอกว่านี่คือกรณีที่สุดโต่งในแง่ของการทำความผิด แต่จริง ๆ มันมีกลยุทธ์อยู่ในนั้น อย่างเช่น บางครั้งการที่เราหน้าตาดีมันเป็นการที่ทำให้คนเอ็นดู แม้ว่าเราจะทำงานไม่เก่ง
เขาเรียกว่า Beauty Privilege อะไรประ
ซึ่ง
ประมาณนี้ไหม?
เออ ใช่ ก็คือพี่รู้สึกว่า คือตอนแรกพี่ตั้งชื่อกลยุทธ์นี้ว่ามันคือกลยุทธ์ของ affection น่ะ affection มันคือความเสน่หา
อา อา
ความรู้สึก ชอบ หลงใหลอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามองข้ามแบบเรื่องอื่นไป
น่ารักน่าชื่นชม อา
เออ อย่างเช่น บางคนเอาเรื่องเนี้ยเป็นหลัก เอ่อ อาจจะมีในอดีตจนถึงปัจจุบันที่ว่า สมมุติถ้ามีเลขาสักคนแล้วหน้าตาดี
ครับ
มันอาจจะทำให้เรากลบเรื่องความสามารถไป
ของเขาลงไปได้บ้าง
คือบางคนอะ เออ มันก็จะช่วยลดทอนเรื่องความสามารถ หรือการจับตาดูเรื่องความสามารถเพียงอย่างเดียว ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดเราหน้าตาไม่ดีอะ เราต้องเอาความสามารถของเราเป็นที่ตั้ง ซึ่งจริง ๆ การเอาความสามารถมาแข่งกับหน้าตาเนี่ย มันเหนื่อยกว่ากันเยอะ
อา
คือความเหนื่อยมันต่างกัน แต่ว่าความยั่งยืนก็ไม่ได้ยั่งยืนนะ คือพี่มีความรู้สึกว่า ความรู้สึกที่มันหน้าตา คนของ คนเราที่หน้าตาดีอาจจะมีชัยไปตั้ง ตั้งแต่แรก ใช่ไหมว่า เออ เกิดมาคุณมีทุนทรัพย์เรื่องหน้าตา
อาๆ
แต่สิ่งเนี้ยมันช่วย เขาเรียกว่า ถ้า ถ้าใครก็ตามที่ฟังแล้วเข้าข่ายว่า เออ เฮ้ย เราเข้าข่ายหน้าตาดี มีคนชื่นชอบ มีอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะอยู่ในสภาวะนั้นได้อยู่ระยะเวลาหนึ่ง
อืม
แต่ความสามารถที่แท้จริงยังคงต้องฝึก เพื่อให้เรามีความสามารถที่ยืนยาวหรือยืนระยะจริง
จริงๆเออ
ๆต่อไปได้ เพราะหลายครั้งอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าคนที่หน้าตาดีก็จะเกิดความคิดที่ว่า ก็เพราะคุณหน้าตาดีสิ อาคุณถึงได้
คุณเลยได้เปรียบตรงนี้อา
เออ คุณถึงได้เปรียบอย่างงี้ แต่ว่าถ้าในความเป็น มันอาจจะบางครั้งถ้าเขามาจากความสามารถ แต่ว่าเป็นเพราะเขาหน้าตาดี มันก็จะดูเหมือนโดนปรามาสอะ มันดูเหมือนกับ
อา
ไม่จริงหรอกคุณไม่ได้เก่ง แต่เป็นเพราะว่าคุณหน้าตาดี อย่างเงี้ย แต่ความสามารถมันจะถูก ฉ ฉายแสงไปในระยะถัดไปอยู่แล้วล่ะ คือพูดง่าย ๆ คือคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะ ก็คือถ้าเราเก่งอยู่แล้วนะ สิ่งนี้มันก็จะอยู่กับตัวเรา แล้วก็ยืนยาวไปมากกว่าที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าตา อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่น่าสนใจมาก มันมีคำหนึ่งคำว่า Halo Effect อืม ไปฟัง
อืม
เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ ไม่ได้มันเป็นเรื่องผิดเรื่องอะไรนะ Halo Effect H A L O มั้ง เดี๋ยวผมพิมพ์ให้
แอลโอ
เออ คือปร
ยังไง
ปรากฏการณ์ที่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมี First impression ต่อคนคนหนึ่ง แล้วเราจะมองเขาดีไปหมด มองเขาโอเค มองเขาดี แต่ว่าไอ้ Halo จะเกิดขึ้นเมื่อคนนั้นเขาดูเป็นคนที่หน้าตาดีหรือบุคลิกดี
อืม
อา เมื่อ
ใช่
หรือแบบเมื่อเด็ก
คือบางครั้งอะมัน
เด็กสัมภาษณ์อะ สัมภาษณ์เด็กเข้างานอะ ถ้าเด็กคนหนึ่งเดินหัวฟู เดินกระเซิงเสื้อออกนอกกางเกง เดินดูมากับอีกคนหนึ่งเดินดู ดู smart หน้าตาดี ส สะอาดสะอ้านมา เราก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อว่าไอ้คนที่แต่งตัวดีกว่า smart กว่า ดูบุคลิกดูดีกว่า น่าจะเก่งกว่า
อืม
อา
จริงเรื่องนี้เป็นดีเบตที่พี่ได้ยินบ่อยกับน้องที่เก่ง แต่ว่ามีบุคลิกภาพที่ยังไม่ ยังไม่ดี เพราะว่ายิ่งเฉพาะเด็กสมัย
อา
เด็กสมัยใหม่อะ จริง ๆ หลายคนก็เชื่อว่าความสามารถมัน มันบอกทุกอย่าง เหมือนกับก็ไม่เห็นจำเป็นต้องแต่งตัวดีเลย ไม่เห็นจำเป็นจะต้องโชว์ว่าเราแบบต้องใส่เสื้อผ้าดี
อืม
ๆ ต้องอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องดีกับความถูกแพงนี่คนละเรื่องกันนะ คือพี่กำลังจะบอกว่า
ใช่ๆ
บางครั้งมันแค่ทำให้ดูสะอาดสะอ้านอะ มันไม่ใช่การที่คุณจะต้องไปประโคมของแบรนด์เนม มัน มันคือคนละเรื่อง มัน มันไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยด้วยซ้ำ คือแค่คุณให้อยู่ในลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่ที่คนคนหนึ่งเขาจะเชื่อถือคำพูดของคุณได้อะ คุณก็จำเป็นจะต้องแสดงออกจากรูปลักษณ์ภายนอกบางอย่าง
อืม
ที่ทำให้
อืม
ก็พูดง่าย ๆ คือของมันมากับแพ็กเกจอะ คือถ้าเกิดของข้างในมันดี ของมันอร่อยอะ Packaging อะสำคัญเหมือนกันถูกเปล่า ไม่งั้นทุกวันเนี้ยทำไมเราไม่ซื้อของที่มัน Packaging ห่วย ๆ แล้วเราก็
เอากระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อ
เออ อะไรอย่างเงี้ย เอาจริง ๆ ของข้างในก็เหมือนกันน่ะ เอาอะไรมาห่อมันก็เหมือนกันน่ะ ของข้างในมันก็คือของเดียวกัน แต่ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับ Packaging เหมือนเวลาเราไปกินร้านกาแฟ ทำไมเราต้องดูลักษณะท่าทางของ environment ของร้านกาแฟว่ามันเป็นยังไง เราถึงจะตีความว่ามัน เป็น ร้านกาแฟที่ดีหรือไม่ดี
ร้านที่ดี
ใช่ไหม
น่ากิน อา
เออ ใช่ น่ากิน ทำไมแบบ เอ่อ สถานที่มันเอื้ออำนวย มันมีความดูเป็นแบบ โพรเฟสชันนัล มันดูเป็นความเป็น specialty เป็นนู่นนี่ แต่ว่าจริง ๆ ถ้าเกิดอย่างงั้นน่ะ แต่ไปอยู่ใน setting ที่มันไม่ใช่อะ เหมือนอยู่ setting ข้างทาง setting ที่มันไม่ถูกต้องอะ คุณก็อาจจะตีความว่ามันเป็นกาแฟที่ไม่ดีก็ได้ เงี้ย
เหมือนอาหารฝรั่งเศสไหม ที่มันแต่งจานแล้วแบบวางนู่นนิด วางนี่หน่อย ราดน้ำซอสเป็นวงกลม
อืม
แล้วมันดู โอ้โฮ ดูแพงขึ้นมา
ใช่ แต่จริง ๆ ก็คือกินไปมันก็ ก็อาจจะรสชาติมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ก็มี
อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่า หลายครั้งมันเกิดความรู้สึกกลายเป็นความ look down นะ คือคนน่ะ ตลกไหม บางคนที่เก่งมาก ๆ กลับกลายเป็นให้ความสำคัญกับเรื่องเนี้ยน้อยมาก
อืม
ๆ จนกระทั่งเหมือนกับเป็นการ <tsk> เหมือน reverse ก็คือดูถูกไปด้วยซ้ำว่า คนที่แต่งตัวดี ก็คือมีแค่เปลือกเท่านั้นน่ะ แต่คุณไม่ได้เก่งจริง ๆ คือมันเป็นการแสดงออกที่คนกลายไปตีความอีกแบบหนึ่งว่า เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้เก่งไง คุณถึงต้องเอาสิ่งเนี้ยมาทำให้มันดูดี ใช่ไหม คนที่
อา ๆ
ดูดีแต่ภายนอกแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เก่งจริง
ส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีนี้ ซึ่งจริง ๆ มันก็ใช้วิธีนี้จริง ๆ พี่ก็ไม่ได้เถียงนะ
จริง
คือคนที่ไม่ได้เก่งเลยเนี่ย บางครั้งเขาก็ใช้วิธีการ อ่า ทำให้ตัวเองดู ดูดี ดูน่าสนใจ เพื่อจริง ๆ แล้วเขาก็แค่ประวิงเวลาบางอย่างอะ ให้มันแบบ ให้เขายังอยู่ในสถานะนั้นได้ เพราะว่าเขาไม่ได้มีความสามารถที่เก่งจริง
เหมือนเคยเจอ
ๆ ก็ได้ไง
คืองี้ มัน ของมันเป็น สอง เรื่องก่อน คือคนที่หน้าตาดีจริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็เป็นความได้เปรียบอะไรบางอย่าง
อา
ต้องยอมรับ เพราะว่าเขาก็ไม่ผิดจริงเปล่า ถ้าเกิดได้รับความน่ารักน่าเอ็นดู หรือเข้าไปหาคนอื่นได้ง่ายกว่า อันนี้ก็ ก็เป็นสิทธิ แต่ว่าสุดท้ายแล้วการทำงาน มันก็ต้องใช้ฝีมือใช้ความสามารถ แต่ทีเนี้ยมันก็เลยมีเรื่องดีเบตกันว่า แล้วคนหน้าตาดีแต่ไม่เก่ง หรือคนที่เก่งแต่หน้าตาไม่ดีควรทำยังไง จริง ๆ แล้วคนที่หน้าตาไม่ดีแต่ไม่เก่งเนี่ย คืออาจจะไม่เก่งมาก เขาก็พัฒนาตัวเอง พัฒนาฝีมือเขาจะรู้ตัว แต่ผมว่ามองอีกอย่างหนึ่งว่า ไอ้คนที่เก่งแต่หน้าตาไม่ดี ใช้คำว่าหน้าตาไม่ดีก็น่าเกลียดไป บุคลิกดีกว่าไหมพี่ บุคลิกภาพ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณปรับได้ทำได้มันก็น่าจะดีขึ้นแล้ว มันก็ไม่มีอะไรที่เสียหาย
เออ ก็ก็
อืม
เออ บุคลิก จริง ๆ เป็นเรื่องบุคลิก
อืม ผมรู้จักน้องคนหนึ่ง
อืม
เป็นน้องที่น่ารักนิสัยดี เขา
เพราะว่าจริง ๆ พี่กลับมีความรู้สึกว่าคนที่เก่งอยู่แล้วอะ
อา
ถ้าเราเอาเรื่องเนี้ยเข้ามาช่วยนะ มันเหมือนเราแบบ มันเหมือนเราเหนือไปกว่าอีกขั้นหนึ่งอะ นึกออกเปล่า?
พี่ แล้วสมมุติว่าถ้าเราเป็นคนที่ ธรรมดาแล้วกันไม่ได้เป็นคนที่สวยงามหล่อขนาดนั้น
อืม
อา แต่เราอยากจะพัฒนาบุคลิกภาพของเราเนี่ย เอาแบบง่าย ๆ พื้นฐาน ๆ ที่ทุกคนจะสามารถพอทำได้เนี่ย พี่ว่ามันมีอะไรบ้าง? <chuckles>
จริง ๆ พี่รู้สึกว่าตามอายุเลยอะ
เออ
คือถ้าเกิดว่าเรายัง ยังเด็กอยู่ อย่างเงี้ย <chuckles> คือถ้ายังเด็กอยู่มันง่าย
อา
แต่ว่าหลักการคือทำทุกอย่างให้มันดู พรอ แบบ proper คือความเรียบแรบ เรียบง่ายอะ เช่น สมมุติถ้าเราใส่เสื้อผ้าก็ใส่ให้มันสะอาดสะอ้าน
อา
อ่า ซักให้มันไม่มีกลิ่นอย่างแรกก่อนนะ กลิ่นเป็นตัวทำลายบุคลิกแบบอย่างมากเลยอะ คือต้องทำให้เสื้อผ้ามันอย่ามีกลิ่นอับ กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
อืม
ใช่ไหม เอ่อ ตัวเราเองเหมือนกันที่จะต้องดูแลกลิ่นกายของเราเหมือนกัน ร่างกายของเรา กลิ่นของเรา บางคนไม่ชอบใช้น้ำหอม
อืม
ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่ถ้าใช้พวก พวก อ่า ดับกลิ่นกายทั้งหลาย อะไรอย่างเงี้ย จะธรรมชาติไม่ธรรมชาติก็ ก็ลองใช้ดูเพื่อให้อย่างน้อยมันไม่มีกลิ่นไปรบกวนคนอื่น คือพี่อะจะเป็นคนที่แบบบางครั้งพี่
อือๆ
พี่จะมีความรู้สึกว่ากลิ่นน่ะมัน มันรบกวนตัวเองอะ คือกลิ่น คือเป็นคนจมูกดีอะ
อืม
พูดง่าย ๆ ก็คือดังนั้นน่ะจะได้ยิน ได้กลิ่นบ่อย แต่ว่าจะเป็นคนไม่ได้ชอบน้ำหอม ไม่ได้ชอบใช้เอง ดังนั้นก็คือแค่ไม่ชอบมีกลิ่นอะ อะ พูดง่าย ๆ คือไม่ได้ชอบมีกลิ่นอะไรที่ทั้งดีและไม่ดีอะ ที่มันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
มันฉุนมันอะไรงี้ใช่ไหม?
ให้มัน neutral อะ คือมัน มันแค่
อา
เออ แล้วก็ แล้วก็ตัว ตัวเสื้อผ้า อย่างเช่น ถ้าเกิดเรามีเสื้อผ้าจะเป็นสีไหน จะเป็นอะไรก็ได้ ให้มันดู ให้มันดูเป็น อย่า อย่าประหยัดกับมันมากอะ คือบางคนน่ะ อย่างเช่น รีดแล้วรีดอีกจนมันขึ้นเงา หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือมันกลายเป็นว่ามันขาด มันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ดู คือพี่ก็รู้สึกว่าไม่ต้องไปจ่ายแพง เพราะเดี๋ยวเนี้ยเสื้อผ้าจริง ๆ อะไม่ได้แพงขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าให้มันอยู่ใน
อาๆ
อยู่ในสภาพที่ดี อยู่ใน เอ่อ การใช้งานของมันที่มันยังดูตามสภาพว่ามันไม่ได้โทรมมาก อะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ
คือ คือถ้าเรารู้จักกันอะนะ พี่ว่าคงไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าข้างในความคิดของเราอะมันมีโอกาสแสดงออกให้อีกคนหนึ่งรับรู้ตลอดเวลาแหละ
ได้
แต่ถ้ากรณีที่เราไม่เคยรู้จักกันเลยอะ แล้วอยู่ ๆ วันดีคืนดีคุณต้องได้คุยกับใครสักคนหนึ่งทันทีอะ มันก็ถูก judge
เราจะยังไง
มันจะถูก judge โดยภาพลักษณ์ภายนอกอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย อืม
มันมีกฎอันหนึ่งอยู่ที่พี่ เขาเรียกว่ากฎอะนะ มันก็ฟังดูเท่ดี แต่เขาเรียกว่า เจ็ด สาม ห้า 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 อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว เขาบอก เจ็ดเนี่ย
เออ
ความประทับใจของคนเราต่อคนคนอื่นเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ เป็นงานวิจัยก็ฟังดูแบบส่วนน้อยแล้วกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือเนื้อหา คำพูด
อืม แค่นั้นเองเหรอ?
ใช่ แต่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
อยู่ที่น้ำเสียงพี่
อืม
ถ้าน้ำเสียงพี่มั่นใจ ฟังดูชัดดูดีเนี่ย คนก็รู้สึกอยากฟังและอยากติดตาม ถ้าเกิดเนื้อหาพี่ดีแต่พี่แบบ
จริง
เฮ้ย สวัสดีครับผมแบบว่าเป็น อะไร มัน ดูไม่น่าฟัง อย่างเงี้ย อ่า น้ำเสียงอะ สามสิบแปด แต่ว่า ห้าสิบห้า คือสิ่งที่คนเขามองเห็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มัน
มี มัน ห้าสิบห้า คือครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเลย แต่โดยเนื้อหาที่เวลาเรา present เราทำอะไร เราจะวุ่นวายตั้งใจไอ้ตรง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้มากเลย แต่นักพูดเก่ง ๆ นี่มันมีตรงที่เหลือคือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่ได้ยิน น้ำเสียงที่ได้ยินกับ กับ กับสิ่งที่เขาได้เห็น ดังนั้นเราต้องยอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แม้ว่าเราจะเก่งจริง แต่ว่ามนุษย์เราบางทีสมองมันก็ไป ไปสนใจในสิ่งที่หูได้ยินกับสิ่งที่ตาเห็น มันก็เลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องทำตัวเองให้มันสอดคล้องนิดนึง ยืนยังไงให้มัน smart ยืนยังไงให้มันดูไม่ประหม่า เอาง่ายๆเลยสิ่งที่เขาเห็น คุณดูเนื้อหาดี คุณดีหมดเลย แต่ถ้าพูดคุณประหม่าทำยังไง พี่เคยเจอไหมเวลา
อืม
present ในหน้าจอสมัยก่อน ผมเจอเด็กคนหนึ่งขึ้นเวทีไป present ให้ผู้บริหารหรือเวทีครั้งแรก
อืม
แล้วถือ pointer ที่กดปุ่มแดงๆชี้สไลด์อ่ะ
อืม อาๆ
อา
ๆ ๆ
มือสั่นมาเซ็น <giggles> ไอ้เราก็สงสารไง แต่มันก็ดูแบบ แต่เราเมตตามันอะนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองเขายังไงไง ขึ้นมาพรีเซนต์แล้วมือ <giggles> ผม
ใช่ๆ
น้องก็มาถาม "พี่ตังครับ พี่ตังคะ พี่ตังคะ ทำยังไงดีหนูมือสั่นมาก" ผมก็บอก "มือขวาหนูกดใช่ไหมลูก มือซ้ายหนูกุมข้อมือไว้ ถือไว้ มือไม่สั่น จับข้อมือตัวเองไว้
<chuckles>
แล้วชี้ <chuckles> ช่วยได้" <chuckles>
จริง กับอีกอันหนึ่งที่พี่รู้ว่า คือพี่อะเคยขึ้นเวทีใหญ่ที่มีคนฟังเยอะ
ครับ
ๆ ใช่ไหม แล้วแบบ
อืม
สิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า pointer เนี่ยมันคือตัวบอกว่าเรา เราตื่นเต้นหรือเปล่า จริง ๆ อะการคุมเสียงอะมันยังพอคุมได้
อา
ถ้าเรา ถ้าเคล็ดลับก็คือเวลาที่เราพูดต่อหน้าคนอื่น ถ้าเราพูดเสียงดังขึ้นนะ หรือพูดเต็มเสียงอะ เสียงมันจะไม่สั่น
อืม
ต่อให้เราตื่นเต้นแค่ไหนเราก็จะไม่สั่น
อา
ถ้าเราพูดเต็มเสียงหรือพูดเสียงที่ดังหน่อยอะ
อา
เออ
อืม
ทั้ง ๆ ที่เราอาจจะใจสั่น โอ้โฮ มือสั่น ตัวสั่นก็แล้วแต่นะ แต่เสียงมันจะไม่สั่น แต่ว่ามืออะมันห้ามไม่ได้เวลาเรากด ใช่เปล่า สิ่งที่พี่ทำก็เลยพี่ชอบทำ
เออ
PowerPoint ที่เป็นแบบมีแอนิเมชัน
อา
กดเอา จะเน้นตรงไหนฉันก็กดให้มันวงตรงนั้นเอา
อืม
กดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเตรียมความพร้อมได้ในงานนั้น ๆ นะ ยิ่งถ้าเป็นแบบฟลอร์ใหญ่ ๆ ที่เราต้องขึ้นเวที อย่างเงี้ย ใช้วิธีเนี้ยปลอดภัยสุด เพราะว่าไปหน้างานตรงนั้นอะเราคุมความตื่นเต้นไม่ได้หรอก คือถึงต่อให้แบบ จากประสบการณ์พี่ถึงต่อให้พี่พูดมากี่ครั้งก็ตามนะ พูดกับคนต่อหน้าเยอะแค่ไหนก็ตาม เวลาขึ้นหน้างานใหม่ก็สั่นทุกครั้งอะ มันก็ตื่นเต้นทุกครั้งอะ
อืม
มันไม่มีทางไม่ตื่นเต้น มันแบบ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเรากังวล ส่วนใหญ่เราจะกังวลว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เป็นยังไง เอ่อ เขาจะชอบไหม เขาจะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็น
มันอดไม่ได้หรอก
เออ มันอดไม่ได้ใช่
มันไม่ได้ เราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เราก็ต้องมีความกังวลเป็นธรรมดา
คือบุคลิกที่ตังพูดอะสำคัญมากจริง ๆ คือถ้าเรามั่นใจนะ บุคลิกภาพมันจะออกเลยว่าคุณมั่นใจ แล้วความมั่นใจนั้นนะทำให้
อืม
เอาจริง ๆ หลาย ๆ ครั้งอะ คนหน้าตาไม่ดีเวลามั่นใจมาก ๆ เราก็เคลิ้มนะ
ดูหล่อนะ ดูหล่อนะ
เออ เขาดูหล่อขึ้น
คือ
เขาดูสวยขึ้นเลยนะเว้ย ไม่ต้องทำศัลยกรรมด้วย เอาจริง ๆ
คือไอ้ความบุคลิกภาพตรงนี้ไม่ใช่ว่าหน้าตาดีนะ แต่หมายถึงแบบมั่นใจอะ บุคลิกมั่นใจดู
เออ
ฉันมั่นใจในสิ่งที่ฉันพูด ฉันมั่นใจในสิ่งที่ฉัน ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันกำลังจะทำ กำลังจะมาเล่าให้เธอฟัง แค่นี้มันก็ดู ดูสนุกแล้วอะ ดูน่าฟังอะ พี่ผมเคยไปอ่านเจออันหนึ่งประหลาดมาก เราคนที่มักจะเรื่องบุคลิกภาพเรื่องการแต่งตัวเนี่ย คนมักจะคิดถึงเสื้อผ้า หน้าตา
อืม
แต่สิ่งที่คนลืมแต่มีผลมากคือผมพี่
<chuckles> เออ จริง
จริง
จริง ๆ
เพราะว่าชุดเนี่ยบางทีเราก็จะเข้าใจได้ว่า เออ เขาก็ใส่ชุดแบบนี้ เขามีชุดแค่นี้ เขาแต่งตัวอย่างงี้ คือมัน มันก็ไม่ได้ซีเรียส บางคนก็ไม่ซีเรียส หรือมันก็ต้องเลือกได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมนี่คือคุณจัดได้ไง
ใช่
มันเป็นสิ่งที่คุณจัดได้จริง ๆ แล้วมันมีผลโดยที่คนไม่รู้ตัว ถ้าไม่รู้จะทำยังไงแล้วอยากให้ดูดี จัดการผมคุณ ถามว่าไอ้การที่ถูกตัดสินโดย first impression นี่ผิดไหม จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่คนที่วัดที่ความสามารถ แต่ผมก็ยังมองอีกด้านหนึ่งคือว่า มันก็เป็นจิตใต้สำนึกของมนุษย์เวลามองอะไรแล้วก็ชอบของสวยงามอะ บางทีมันก็อดไม่ได้ คนอื่นก็อดไม่ได้ ที่เขาจะ judge เรา
ใช่ๆ
เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย มันก็แฟร์กับธรรมชาติมนุษย์ อันนี้ที่เล่าให้พี่ลินฟังไปแล้วเรื่องการพูด อันนี้ผมทำไม่ค่อยได้ เพราะติดเป็นนิสัย แต่ผมก็พยายามอยู่ คือเขาบอกว่าถ้าเลือกได้ ถ้าทำได้ให้พูดช้า จบ
อา ใช่ ๆ
ขอแค่นี้เอง แต่ว่าคำว่าพูดช้าของเขาไม่ใช่แบบ แบบให้มันยืดเสียงเป็นแบบตูมตามเชิญยิ้มว่าไงครับ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เขาบอกอย่างนี้เลยเขาบอกผู้หญิงสองคน
อืม
คนหนึ่งดูเก่งเหมือนกัน แต่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยากจะทำตัวให้น่าภูมิฐานมากขึ้น สิ่งที่นักจิตวิทยาคนนี้เขาไปสอนและแก้คือพูดให้ช้าลง เขาบอกโดยเฉพาะผู้หญิงถ้าพูดช้าลงจะน่าเชื่อถือขึ้นทันที แต่คำว่าพูดช้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้พี่ลินพูดช้าเหมือนผู้ชาย หรือพูดช้าลง
อืม
แต่คำว่าช้าคือถามปุ๊บเดี๋ยวเพิ่งรีบตอบให้นิ่งอึดใจหนึ่งแล้วค่อยตอบ
อืม ก็อาจจะนับ หนึ่งสอง
อืม
สาม แล้วค่อยตอบ
ประมาณนั้น ค่อยตอบแล้วจบ
อะไรอย่างงี้
มันเหมือนเราไม่ได้แบบถามปุ๊บตอบปั๊บเราเหมือนเรากำลังไตร่ตรองอยู่
คิดอยู่
คิดอยู่ แต่จริงๆแล้วกูคิดเสร็จแล้ว
<chuckles>
<laughs>
แต่จริงนะ คือพี่รู้สึกว่า พอเวลาที่เหมือนเราทำท่าคิดก่อนอะ แล้วพูดอะ มันทำให้ความรู้สึก คือแต่ไม่ใช่ทำหน้าแบบลอย ๆ นะ คือต้องทำหน้าแบบคิดอยู่ด้วยนะ
คิดอยู่
แล้วค่อย
อืม
อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นบอกว่าพอเขาเปลี่ยนไปฝึกนิสัยในหนังสือเขาก็แต่ต้องยอมรับว่าหนังสือเขาก็ต้องยกเคสที่ success มาเล่าให้เราฟัง เขาบอกว่าพอผู้หญิงคนนั้นเปลี่ยนนิสัยปุ๊บอะเขาบอกหน้าที่การงานเขาดูดีขึ้นมาเยอะมากเลย ดูคนฟังดูน่าเชื่อถือเพราะตอนแรกก็ดูเป็นผู้หญิงแต่พูดแล้ว ผู้บริหารไม่ฟังไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาเปลี่ยนเป็นตอบให้ช้าลงอึดใจหนึ่งอะทุกคนรู้สึกตั้งใจฟังเขามากขึ้น และสิ่งที่เขาพูดดูมีน้ำหนักมากขึ้น เฉยเลย จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมันมีเรื่องเยอะที่อยากจะเล่าแต่แบบ เข้าใจว่ามันไม่ใช่ key strategy ในเชิงที่ว่าทำให้คุณ winning จริง ๆ แต่ว่า แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าส่วนเสริมแล้วกันทำยังไงให้เราดู smart ขึ้นโดยที่ไม่เหนื่อย ไม่ฝืน มันมี trick อะไรบ้างเช่นหลังตึง พูดให้ช้าลงทำตัวให้หอมๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นโน่นนั่นนี่นะที่เราสะสมกันมาได้
จริง ๆ บางทีบุคลิกที่ดี หรือการ เอ่อ การใช้น้ำเสียงที่ดีเนี่ย คนเชื่อเราไปเยอะแล้วนะ
ใช่
โดยที่ยังไม่ได้ยินที่เราพูดเลยก็มี อะไรอย่างเงี้ย
มันมีกระทั่งการใช้มือเลยนะพี่ คนน่ะชอบใช้นิ้ว <coughs> เวลาพูดบางทีคนไม่รู้จะทำมือยังไงกำหมัดพูดได้ไหมก็ไม่ดีจะแบมือพูดมันก็ดูไม่ธรรมชาติ บางคนจะไม่ถนัดถ้าเกิดคนไม่มีปัญหาเรื่องการใช้มือเนี่ยไม่เป็นไรมือนี่ช่วยประกอบการพูดได้ดี อย่างพี่ลินเนี่ยไม่มีปัญหา พี่ลินเนี่ยใช้มือประกอบถนัดอยู่แล้ว แต่บางคนมีปัญหา เขาบอกว่ามันมีการทดลองอย่างพี่เขาให้อาจารย์สอนเด็ก
อืม
อาจารย์คนเดียวกันสอนเหมือนเดิมเขาบอกคุณทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่แบ่งสอง
อืม
sec เด็ก sec ที่หนึ่งอาจารย์นั่งสอนปกติคุณพูดไป
อืม
จบเหมือนเดิม และให้เด็กวัดว่าอาจารย์สอนเป็นไงบ้าง sec ที่สองอาจารย์บอกว่าคุณสอนเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่พูดคุณชูนิ้วชี้ขึ้นมาแล้วชี้ขึ้นไปข้างบน แทงขึ้นไปข้างบน นึกภาพฮิตเลอร์ฮิตเลอร์ฮิตเลอร์
เออ ๆ ๆ
คุณเข้าใจตรงนี้ไหมคุณเข้าใจตรงนี้ไหมตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับ คุณคือแบบนึกแบบพูดไปก็แทงนิ้วไปเรื่อยๆพยายามจุดที่เน้นย้ำแล้วถามว่าเด็กรู้สึกอย่างไร ปรากฏว่าเด็ก sec ที่โดนครูยกนิ้วชี้ตั้งขึ้นและแทงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าครูไม่น่ารัก ครู aggressive
อ๋อๆ
อา เพราะว่าการชี้นิ้วอะคนไม่ชอบ อยู่แล้วเวลาพูดไปแล้วชี้นิ้ว เฮ้ย คุณไม่ได้เรื่อง คุณอะไรเงี้ย ชี้นิ้วมันเป็นการกระแทก แค่ตั้งนิ้วขึ้นมาคนก็ไม่ชอบแล้ว พี่ลองนึกภาพคุณครูแล้วมาคุยกับพี่บอกว่า
อืม
"เข้าใจไหม" แล้วชูนิ้ว ชูนิ้วชี้ขึ้นมาแล้วกระดิก ๆ ๆ เข้าใจไหมอย่างเงี้ย
เออแต่เขาชอบใช้นิ้วแบบนั้นเนาะ
ใช่ เป็นการเน้นย้ำ เป็นการแสดงอำนาจอะครับ การใช้นิ้วตั้งขึ้นมาเป็นการแสดงอำนาจ
อืม
การข่ม ซึ่งถ้าพี่เป็นครูกับเด็กอาจจะได้
อืม
เขาอาจจะรับฟัง แต่ถ้าเกิดกับคนอื่นน่ะเขาไม่ชอบ
เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่น่าชอบ
ไม่ควร ไม่ควร มันจะชี้ขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าแบบผมแบบพยายามพูด "พี่ลินอะ ตรงนี้ผมขอเน้นนิดหนึ่งเนาะ" แล้วชี้นิ้วขึ้นมาเนี่ย มันก็ดูไม่ดี ถ้าถามว่า ถ้า ถ้าเราอยากจะเน้นย้ำว่าเรื่องนี้สำคัญ เราจะเน้นย้ำอย่างไรดี โดยที่เราไม่ต้องชี้นิ้ว
อืม
แต่อยากจะเน้นย้ำ เขาให้เอาทำท่านี้ครับพี่ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับกันแล้วจีบ
จีบ เงี้ยเหรอ?
จีบ อา อย่างงี้นะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับกัน
แล้วทำไง?
แล้วนิ้วกลางนางก้อยให้กำลงมา เหมือนกำหมัดแล้วจับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จีบมา แล้วพูดด้วยท่านี้พี่
อา
แล้วมันจะดูเน้นย้ำ แต่ไม่กระแทกกระทั้นและดูฉลาด คนที่ทำท่านี้คือโอบามา
อ๋อ
พวกประธานาธิบดีก็ทำท่านี้หมด
อา
ทรัมป์มันยังทำท่านี้เลยพี่ เออ เขาฝึกมา แล้วคนไทยที่ทำท่านี้ก็พวกทิมพิธา
เออ
อะไรพวกนี้ก็ทำท่านี้เลยพี่ลินที่ดู
ทั้ง ๆที่ เออ ใช่
อา ถ้าอยากจะเน้นย้ำเรื่องอะไรแล้วเนี่ย
อ๋อ
เราก็แทนที่จะชี้นิ้ว หรืออะไรมา เราก็เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับกัน แล้วกำหมัดที่เหลือมันก็จะได้ท่ามา อา
อืม
มันจะดูเน้นย้ำ คนจะรู้ว่านี่สำคัญเน้นย้ำ แต่ไม่รู้สึกว่า จี้เขา สั่งเขา
ขอนำ เน้นย้ำว่าแต่งตัวให้ดีนะทุกคน อย่างเงี้ยเหรอ
เห็นไหมดูไม่ โอ้ ดูน่าเชื่อถือเลยสิ โอ้โฮ พี่ดูทำให้ดู ดูน่าเชื่อถือ <laughs>
<laughs>
จริง ๆ
เออ
หรือถ้าบางคนบอกว่าไม่ชอบกำหมัด <clears throat> โอ้ ไอ้ทรัมป์ก็จะทำแบบท่านี้เหมือนกัน แต่ว่านิ้วก้อย กลางนางก้อยก็จะตั้งขึ้นมา ก็เหมือนท่าโอเคอะ
อืม
ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ถนัด ทรัมป์จะชอบทำท่านี้มากกว่า ถ้าเห็นดู มันก็ไม่แย่แล้วแต่คนชอบ
เหรอ?
อา ไปดูรูป
ดูฝืนนะ ถ้าเกิดเราแบบไม่ถนัดเนี่ย เราจะดูแบบ
ดูฝืน
เฮ้ยอย่างเงี้ย หรือแกล้งทำเป็นแบบพูดอะไรก็ไม่รู้ แต่มีอย่างเงี้ยเหรอ?
ๆเออ
<chuckles>
จริง ๆ เดี๋ยวผมไปเปิดรูปโดนัลด์ ทรัมป์ให้ดู
เฮ้ย ดี ๆ ๆ
ไปฝึกทำได้
เฮ้ยดีๆ
แล้วผมใช้แล้วผมว่ามัน work มากเลยพี่
เออ แต่พี่ก็เห็นตัง
ไอ้ท่าเนี้ย
ตังใช้บ่อย เออ จะว่าไปตังชอบใช้ประมาณท่าโอเค Herbal เนี่ย หลายทีอะ
นิดหนึ่ง ๆ โอเค แบบมีโอเค แต่แบบชี้นิ้วแหลม ๆ อะ เออ หรือกำก็ได้
ไม่ ไม่ได้แบบว่าโอเค
อะไรเงี้ย
อย่างงี้ โอเค อย่างงี้เออ
เออ โอเคแหลม ๆ เออ แต่ว่านิ้วจะงอ ๆ หน่อย เพราะมันถนัดมือดี
เออ
เวลาพูดเร็ว ๆ มันถนัดมือดี อา
อา นี่มีหลักฐาน มีหลักฐาน
มีหลักฐาน อา ท่าประมาณนี้จริง ๆ แล้วก็พูดเอา อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้เหมือนกัน เวลาเน้นย้ำโอบามาใช้บ่อย ทิมพิธาก็ใช้บ่อย
เออ
ลองไปดูได้ อา ครับผม
เออ
แต่เราไม่เอาตัวอย่างทิมพิธา
ดีมาก
เพราะเดี๋ยวเขาจะโดนยุบพรรคไปแล้ว เดี๋ยว
<chuckles> ถ้าเขา convince อ่า
<laughs> น่าสงสาร
ศาลรัฐธรรมนูญได้อีกครั้ง <chuckles>
ไม่ได้ ๆ ถ้าพี่ไปดูศาล
ไม่ได้
ศาลจะตั้งนิ้วตลอด <chuckles> สั่ง
<chuckles>
เออ
อา
คุณ
แบบ
อดิพลน้องหมูบอกว่าท่าสวยครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ
นี่
คุณเรดอนบอกว่าทรัมป์ชัดจริง
ทรัมป์ตัว ชัดจริง
ใช่ <laughs>
จะชัดนะท่า
ไอ้ท่า
ท่าโอเคของเขาเว้ย ท่าประมาณโอเคเปล่า
ใช่ ใช่ท่าโอเคของทรัมป์อะชัดมาก
เออให้
เราก็เอาไปใช้ได้ ถ้ากลัวไม่มั่นใจก็ทำ
ไม่ได้แปลว่าอร่อยใช่ไหม ไม่ได้แปลว่า
ไม่ใช่แปลว่าอร่อย ไม่ใช่แปลว่าโอเค <laughs> ซึ่งทรัมป์มันทำสองมือจริงๆ
เออ <chuckles>
มันทำสองมือจริงๆ โคตรเน้น <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นท่าที่เราใช้ได้
นี่ปัญหาคืออะไร
แล้วผมอะเชื่อว่าถ้าเราเก่งจริงอะคนจะ จะ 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 จะฟังเรา จะได้เอง แต่ผมก็เชื่อเช่นเดียวกันว่า ถ้าเราทำให้มันดู แพคเกจจิ้งเราดูไม่แย่แล้วกัน ไม่ต้องหล่อห่อพรีเมียม แต่ขอให้มันดู
อืม
ดูไม่แย่ มันก็จะช่วยให้เขาอยากจะฟังเรามากขึ้น ก็เช่นเดียวกัน มันเป็นความจริงทั้งคู่ มันไม่ใช่ว่าถูกข้างเดียวแล้วทิ้งข้างอื่นไป ถ้าทิ้งข้างอื่นไปก็น่าเสียดาย มันเหมือนกับแบบหน้าตาสวยดูบุคลิกดี แต่พูดจาไม่รู้เรื่อง อันนี้เราก็ไม่เอา แต่เราก็อยากเป็นคนพูดจารู้เรื่องด้วย
อืม
แต่บุคลิกก็ดูไม่แย่ก็พอแล้ว ไม่ได้บอกให้บุคลิกดูดี smart ทำผมเจลตั้งมาไม่ต้องขนาดนั้น แต่ขอแค่ไม่แย่ จริงๆ ถ้าอยากจะดูไอ้เรื่องว่าบุคลิกภาพทำยังไงได้บ้าง และหนังสือที่อ่านง่ายแล้วก็ดังในบ้านเราในช่วงปีที่ผ่านมา ถ้าอยากจะไปลองดูก็คือหนังสือที่เรื่องว่าจิตวิทยาสาย dark ครับ นี่แนะนำหนังสือไม่ได้ท่าในหน้า
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ชื่อมันบอกถึงจิต บุคลิกภาพเหรอวะเนี่ย
ครับ มันก็บอกว่าทำยังไงให้พี่มี first impression ที่ดี แต่ว่ามันตั้งชื่อล่อเป้า ตั้งชื่อให้ดูแบบเรียกแขก ให้ดูเป็นวิชามาร
อา
อ่า แต่
ใช่ไหมที่ว่า มันก็คือเรื่องบุคลิกภาพ
บุคลิกภาพนั่นเอง แต่บุคลิกภาพทำยังไง แต่มันก็จะมีลามๆไปเช่นว่า ถ้าพี่คุยกับใครแล้วอยากจะชมเขาจะคน คนชอบได้รับคำชม ดังนั้นเราก็ควรจะชมคนอื่นบ้าง เขาจะได้เปิดใจ แต่ถามว่าถ้าเราชมไม่เป็นชมยังไงดี ให้มันดูไม่เฟก ความยากคือเราชมไม่ ไม่เป็น อย่างเช่นหนังสือก็บอกคนชอบ ถ้าพี่พูดมาก็ โอ๊ยเก่งจังเลยอะ จบ
<chuckles> รวม ๆ
รวมๆรวมๆ
แบบรวม <chuckles>
หรือเขาบอกว่าถ้าเราไม่รู้จะชมอะไรใครอ่ะ มันมีมุกหนึ่งที่เขาจำง่ายคือ นั่นอะไรน่ะ เขาให้ท่องอย่างนี้ นั่นอะไรน่ะ ก็คือ
อ๋อ
ไปดูที่สมมติเขาติดเข็มกัด เฮ้ย เข็มกัดนั่นอะไรน่ะ มาจากไหนอ่ะ
เอ๊ะนั่นอะไรอะ เออ เอามาจากไหน
อ่าแล้วก็เข็มกัด เฮ้ย นั่นแหละกระโปรงสวยจัง เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว คือชมของติดตัวเขาอ่ะ เดี๋ยวมันไปเอง
จะจะชม จะชมเรื่องราว ท จริง ๆ แต่ไม่ชมภาพรวม ไม่ชมแบบเหมารวม หรืออะไรอย่างเงี้ย พี่อาจจะกลับด้านกับที่ตังบอก
เออ
เพราะว่าพี่รู้สึกว่า เอ่อ โดยส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันจริงกว่า มันเรียลกว่า เวลาที่แบบพูด อย่างเช่น วันนี้ผมสวยจัง อะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ ตัดผมใหม่มาหรือเปล่า
ที่ผม
แค่เนี้ยเออ
แต่เราไม่ได้ชมว่าหน้าตาเขาสวยหรือใด ๆ ด้วย คือข้อจำกัดก็คือ คือฉัน ฉันบอกแค่เฉพาะผมนะ อะไรอย่างเงี้ย และเฉพาะวันนี้ด้วยนะ วันถัดไปก็ถือว่าไม่
แต่เขา
valid นะเว้ย เพราะว่าถือว่าเราได้ชมไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ณวันนั้นน่ะ
แต่นั่นน่ะพี่ มันทำให้บอกว่าเราสังเกตเขา
ใช่ แต่ต้อง
เราสังเกตเขา
แต่ต้องยอมรับว่าพี่ชอบสังเกตคนอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน
เออ
ดังนั้นคือพี่ก็จะชอบดูว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรของคนที่เราเจอ หรือเกิดอะไรขึ้น
มัน
อะไรอย่างเงี้ย
มันมีนิสัยอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าพี่ให้หาเรื่องที่สังเกตและจำ หนึ่ง เรื่อง อ่า แล้วเอาที่เราชอบ เช่น ถ้าเราชอบนาฬิกาสมมุติ เราก็ดูแต่นาฬิกาเขา แล้วถ้าเขาเห็นนาฬิกาดี เราก็ทักแต่นาฬิกา
ก็ได้
ก็จบ แล้วเราก็จะทักคนแต่นาฬิกา แล้วบอก "เฮ้ย นาฬิกาใหม่เปล่าเนี่ย รอบที่แล้วเหมือนไม่ใช่เรือนนี้" ก็เราสนใจแต่นาฬิกาแค่เนี้ย
เอออย่างเงี้ย
มันก็ดูน่ารักแล้ว
ประทับใจแล้วอะ รู้สึกว่าจริง ๆ จิตวิทยาอย่างหนึ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม
อยู่แล้ว
ใช่ อยู่แล้ว
ดังนั้นคือบาง บางอย่างอะเราต้องพูด ถ้าคน คือพี่รู้สึกว่า พี่จำได้ว่าพี่เคยเรียนจิตวิทยาคอร์สหนึ่งมั้ง ตอนเรียนปริญญาตรี แล้วเขาบอกว่า
อา
ถ้าคุณจะพูดอะไรที่ดูเป็นความจริงอะ คุณต้องพูดทั้งข้อดีและข้อเสีย
อาเช่น
คือการที่คุณพูดข้อดีเพียงอย่างเดียวอะ แล้วคุณไม่บอกข้อเสียเลยอะ มันทำให้คนรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดมันไม่จริง
อา
แต่จริง ๆ ข้อเสียนั้นน่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อเสียที่แย่ก็ได้นะ แต่มันข้อเสียที่มีโอกาสปรับปรุงก็ได้
หรืออย่างเช่น ถ้าสมมุติว่า พี่ represent เป็นยังไงบ้าง โอ้โฮ พี่เซน represent ดีมากเลย มันมากเลย มีคอมเมนต์อะไรได้บ้างไหม ผมว่า ท อาจจะอัปเดตสถานการณ์ได้ สมมุติอย่างงี้ใช่ไหม
เอออย่างงี้แค่นั้นเอง
ให้ทันสมัยขึ้น
ใช่ ๆ มันก็เท่านั้น ก็คือ คือในความเป็นจริงพอ พอเธอบอกอย่างเงี้ย พี่ก็จะรู้สึก เพราะจริง ๆ ข้อเสียที่เราพูดมันไม่ได้แย่มากถูกเปล่า มันเป็นข้อเสียที่จริง
อา
ๆ แล้วพี่แก้นิดหน่อย ปรับนิดหน่อย
อา
มันก็ดีขึ้นแล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ มันจะเพิ่มน้ำ มันกลายเป็นเรื่อง คล้าย ๆ เหมือนเวลาเราปรุงอาหารน่ะ
Improvement ช่วยให้มันด
เหมือนเวลาทีู่เราใส่เกลือเข้าไปนิดหนึ่ง คนจะชอบคิดว่าทำให้อาหารเค็ม แต่จริง
อา
ๆ เกลือบางทีทำให้อาหารหวานขึ้น
กลมกล่อมขึ้นอาหวานขึ้น
กลมกล่อมขึ้น เออ ดังนั้นคือมันเหมือนกับบางอย่างที่มันพูดแต่เรื่องข้อดีข้อเดียวอย่างดี อย่างเดียว หรือข้อเสียอย่างเดียวเนี่ย
เออๆ
มันจะไม่ใช่ความเป็นมนุษย์แล้วกัน เพราะความเป็นจริงของทุก
อืมๆ
ๆ เรื่องอะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย มันไม่มีข้อใดข้อหนึ่งอย่างเดียวหรอก
อือฮึ ถ้ามีจังหวะพูด พูดทั้ง สอง ด้านมันก็จะดู ดูจริงใจ
มันจะดูดีขึ้น
ดู เราคุยกันว่าเรื่องบุคลิกภาพ เรื่องหน้าตา เราเริ่มจากเรื่องหน้าตาก่อน หน้าตามีผลไหม เออ หน้าตามีผลต่อแบบ impression ต่อความรู้สึกไหม เช่น คนนี้หน้าตาดี แล้วก็ได้รับการโพรโมต หรือเจ้านายเอาใจเป็นพิเศษ เพื่อนดูรักเป็นพิเศษ ก็ต้องยอมรับว่าหน้าตามันดูมีผล แต่สิ่งที่มีผลมากกว่าจริง ๆ คือบุคลิกภาพ อืม บุคลิกภาพมันทำให้เราดู
และความสามารถ
และความสามารถ
และความสา
บุคลิกภาพคู่กับความสามารถ ต้องยอมรับว่าบางทีมนุษย์เราก็อดไม่ได้ที่จะตัดสินหรือ judge คนอื่น ไม่ว่าคนอื่นหรือตัวเราเองเนี่ยแหละ เราก็แอบ judge คนอื่นด้วย เพราะบุคลิกเขาดูน่าเชื่อถือหรือเปล่า ก็เลยบอกว่าบางคนเก่งแต่บุคลิกภาพไม่ดีก็น่าเสียดาย
อืม
บางคนที่บุคลิกภาพดีแต่ไม่เก่งก็ ก็น่าเสียดายเหมือนกัน เพราะคงไปได้ไม่ยืด แต่จะดีกว่าถ้าเราเก่งด้วยและมีบุคลิกภาพด้วย แต่ถ้าบุคลิกภาพเราอาจจะไม่ได้ดีเด่สุดยอด smart อย่างน้อยขอแค่ไม่แย่ เช่น ทำตัวให้สะอาดสะอ้าน หอม แต่งตัวดูดี ผมเผ้าดูแลนิดหน่อย แล้วก็พูดดูท่าทางดูมั่นใจ อะไรอย่างเงี้ย เราก็คุยกันก็มาประมาณตรงนี้ ก็คือมันก็เป็น strategy ที่ไม่แย่ ทำให้เราสามารถ อย่างน้อยเราไปที่ไหนคนก็รู้สึกเราดูน่าเชื่อถือ เพราะเรามีคอนเทนต์อยู่แล้ว เรามีเนื้อหา มีองค์ความรู้อยู่แล้วนะครับ
เจอกันรอบหน้า จ้า บ๊ายบายจ้า
ครับ สวัสดีครับ